เคสผู้ติดเชื้อต่อวันเยอะเหลือเกิน คนรอบตัวก็ทยอยติดกันเป็นแถว แล้วเราจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง ต้องดู สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น ปานระพี โควิด สิบเก้า ก็ยังอยู่กับเราไม่ได้หายไปไหน แล้วก็แน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากติดนะคะ แต่ถ้าเราต้องตกอยู่ในความเสี่ยงหรือว่ากลายเป็นกลุ่มเสี่ยง แล้วก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราติดหรือเปล่านะ จะต้องทำยังไง แล้วถ้าหากว่าติดไปแล้วล่ะ จะต้องทำยังไงต่อ วันนี้ ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวบรวมคำตอบมาให้ทุกคนค่ะ เริ่มจากคำถามแรกที่เราต้องตอบตัวเองกันก่อนว่า เราติดหรือเปล่านะ
ถ้าหากเรามีประวัติใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หรือรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย เบื้องต้นให้เราซื้อชุด เอ ที เค ที่ได้รับอนุญาตจากอย.มาตรวจเองก่อน ซึ่งจะดูยังไง ลองดูในคลิป YouTube ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ได้นะคะ ชื่อคลิปวิธีตรวจสอบชุด เอ ที เค ว่าผ่านอย.ไหม เมื่อนำมาตรวจแล้วหากขึ้นหนึ่งขีดก็พอสบายใจได้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะยังต้องดูอาการกันเป็นระยะระยะอยู่ดี และอาจจะต้องตรวจซ้ำอีกครั้งให้ห่างจากครั้งแรกอีกสักหน่อย เพื่อความแน่ใจค่ะ แต่ถ้าผล เอ ที เค เป็น สอง ขีด คือพบเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ให้เราเข้าทำแบบประเมินความเสี่ยงสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งในแอปและ ไลน์ Official หมอพร้อม อย่างตอนนี้ทีมงาน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้าไปใน ไลน์ Official หมอพร้อม กดที่สัญลักษณ์หุ่นยนต์ เพื่อคุยกับหมอพร้อมหรือแชทบอท เสร็จปุ๊บก็ให้กดติดโควิด สิบเก้า คลิกที่นี่ ระบบก็จะให้เราทำแบบประเมิน เพื่อที่จะประเมินว่าเราเป็นผู้ป่วยระดับไหนนะคะ
ถ้าผลออกมาบอกว่าเราเป็นผู้ป่วย ระบบก็จะให้เราติดต่อ หนึ่งหกหกเก้า เพื่อจะเรียกรถพยาบาลหรือว่าให้เราไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้เคียงนะคะ
ซึ่งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้อัปเดตเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงแนวปฏิบัติของประชาชนเมื่อสงสัยว่าติดโควิด สิบเก้า ต้องทำอย่างไร โดยผู้ที่สงสัยว่าอาจติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเอง แล้วถ้าพบว่าขึ้น สอง ขีดมีผลเป็นบวก ก็ถือว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ โดยประกาศกระทรวงสาธารณสุขแจ้งว่าไม่ต้องให้ผู้ป่วยตรวจยืนยันซ้ำด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้ง แล้วขั้นตอนต่อมาคือ ติดต่อเพื่อขอรับการช่วยเหลือค่ะสามารถโทรไปที่สายด่วนสปสช.โทร หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ ระบบจะส่งให้สถานพยาบาลคัดกรองเบื้องต้นนะคะ และอีกวิธีคือการลงทะเบียนที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้ ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ สำหรับชาวกรุงเทพสามารถโทรสายด่วนของแต่ละเขตได้ด้วยเช่นกัน โดยเข้าไปดูเบอร์โทรได้ที่เว็บไซต์ main dot bangkok dot go dot th ค่ะ หรือจะเข้าไปที่ ไลน์ at sign บี เค เค โควิด สิบเก้า Connect เพื่อแจ้งข้อมูลผู้ป่วยก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากอยู่ต่างจังหวัดให้ติดต่อสถานพยาบาลที่ใกล้บ้าน หรือสายด่วนที่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ประจำอำเภอหรือจังหวัด โดยดูรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือเว็บไซต์สำนักงานสาธารณสุขของแต่ละจังหวัดได้เลย
หลายๆเคสผู้ป่วยก็จะได้เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าหลายๆเคสอีกเช่นเดียวกันค่ะ ผู้ป่วยก็จะรักษาตัวเองที่บ้านหรือที่เรียกกันว่า Home Isolation แต่ก็จะมีคุณหมอมาคอยสอบถามอาการ คอยคุยกับเราผ่านทางเทคโนโลยีที่เรียกว่า Telemedicine หรือว่าโทรเวชกรรมนะคะ ที่ไม่ว่าเราจะกักตัวอยู่ที่ไหน ก็สามารถปรึกษาคุณหมอผ่านมือถือได้เลย อาจจะเสียค่าบริการเล็กน้อย แต่ก็เหมือนมีคุณหมออยู่ใกล้ๆ โดยไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายแอปให้เลือก บางแอปก็สามารถสั่งยาและส่งมาที่บ้านได้ด้วย นอกจากนี้ตอนนี้สปสช.ก็ได้เปิดให้บริการรับยาผ่านแอป Spring Up ที่จะส่งยาไปให้ถึงบ้านแบบฟรีๆทั่วกรุงเทพ ตามแนวทางโครงการเจอแจกจบ ใครที่เป็นผู้ป่วยสีเขียวแล้วต้อง Home Isolation ก็ใช้บริการผ่านแอป Spring Up ได้เลย ฟรีค่ะ และสำหรับกรณีของผู้ที่มีประกันสังคม จริงๆก็สะดวกเหมือนกันนะคะ สามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะสำหรับผู้มีประกันสังคมหรือว่าเป็นผู้ประกันตนที่เป็นผู้ป่วยสีเขียว ไม่ต้องโทรไปที่ไหนแล้วก็ได้นะคะ เพียงแค่ถ่ายภาพผลตรวจ เอ ที เค ที่ขึ้น สอง ขีด พร้อมกับนำบัตรประชาชนตัวจริง ไปติดต่อยื่นที่โรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมของเราได้เลยค่ะ ก็จะได้รับยาตามโครงการเจอแจกจบ แล้วก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านพร้อมกับกักตัวแยกออกมาจากคนอื่นนะคะ ซึ่งถ้าหากเรากักตัวครบ สิบ วันแล้ว เราก็สามารถกลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อขอใบรับรองแพทย์ได้ด้วยค่ะ ซึ่งในตอนนี้สามารถใช้ผล เอ ที เค ในการขอสิทธิ์และการเข้ารักษาต่างๆได้แล้วนะคะ แต่ถ้าหากใครจำเป็นจะต้องยื่นผล อาร์ ที พี ซี อาร์ เช่นสำหรับเบิกประกันกับบริษัทประกัน ก็จะต้องไปเสียเงินตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เองที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ โควิด สิบเก้า ทำให้เทคโนโลยีในอนาคตเข้ามาใกล้ตัวเราเร็วยิ่งขึ้น และเทคโนโลยีก็ได้เข้ามาช่วยในหลาย ๆ เรื่องนะคะ แต่ว่าดีที่สุดเลยก็คือระมัดระวังป้องกันตนเองไม่ให้ติดโควิดดีกว่า เพื่อตัวเราเองแล้วก็เพื่อคนรอบข้างและคนในครอบครัวค่ะ เพราะเมื่อติดแล้วถึงแม้ว่าจะรักษาได้ แต่ก็ยังต้องกังวลเรื่องของลองโควิดกันอีกนะคะ และตอนที่เราต้องรักษาตัวก็ยังจะต้องเสียงานเสียการ เพราะว่าจะต้องกักตัวกันด้วย ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ